ไอคอนเฉยๆว่า เอ้ยคำว่า free spin เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมานั่งไล่หากันนะครับผมว่ามีเกมไหน เพราะผมเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามีเกมไหนบ้าง นี่ไง อันนี้ก็เป็นเกม ก็ยังใหม่อยู่นะ ยังไม่เก่านะ เพิ่งอัปเดตเข้าตัว พี จี นะครับผม ของค่าย พี จี มีซื้อ free spin นะครับ feature buy เนี่ยนะ ไอ feature buy นี่คือซื้อ free spin นะครับผม ถ้าเรา bet ที่หนึ่งบาทนะ อันนี้ตอนนี้เรา bet ที่หนึ่งบาท จะซื้อได้ที่เจ็ดสิบห้าบาท แต่ถ้าเพิ่ม bet สมมติเราเพิ่ม bet สิบบาท free spin ก็จะเพิ่มนะครับผม มันจะเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ เออแต่ทุนเราน้อยเราเราขอ bet แค่บาทเดียวพอ นี่ที่เราจะมาเล่นให้ดูว่า ซื้อ free spin ได้จริงหรือเจ๊งนะครับผม เกมนี้เกมแรกนะ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะ กดเลยนะเพื่อนๆ โอ้ภาพเขาสวยนะ แบบออกจีนๆนะ คูณสองคูณสี่คูณหกแปดสิบสิบสองสิบสี่มา โอ้โห ได้มาสิบสี่ free spin นะครับผม จัดรวดแล้ว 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 หาม อ่ะ ดอกแรกผ่านไป มา อ่ะ คูณ ไปต่อนะครับ ไปต่อนะครับ free spin ก็เป็นการซื้อแบบปกติเราเราต้องหมุน อ่า ปั่นให้มันได้เข้า free spin ใช่ไหมหรือมาเข้าโบนัส scatter อะไรพวกนี้ แต่นี้เรากดซื้อเลยครับ เป็นฟังก์ชันหนึ่งของหลายๆเกมนะครับผม มันจะได้แบบไม่ต้องลุ้นเยอะแยะมากมาย ใช้เงินแก้ปัญหานะครับผม นี่คูณ คูณ คูณไปดี คูณไปดี นี่มาอีก มาอีก มา big win นะครับ สามสิบห้าบาท mega win สามสิบห้าบาทนะครับผม อ่ะเหลืออีกห้าครั้ง เหลืออีกห้าครั้ง มา เข้ามา มาอีกไหมมาอีกไหม แม่ หยุดแล้วนะครับ อ้าว ได้คูณสองเพิ่ม อ้าว มีโอกาสได้ scatter นะครับ ถ้าเข้า scatter scatter ช่วย เออ พูดถูกแล้ว ก็จะได้คูณเพิ่มนะครับ ก็จะหมุนเพิ่มนั่นเองนะครับผม มาครั้งสุดท้าย แม่ ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบสอง บาทนะครับผม ทั้งหมดจากที่เราซื้อไป เจ็ดสิบห้า บาท ครับผม ก็ กดอีกรอบหนึ่งดู เผื่อครั้งนี้มันได้เยอะกว่าครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้เรา bet ที่หนึ่งบาทนะครับ ถ้า bet ที่หนึ่งบาทจะซื้อ free spin ได้ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับผม อ่ะ อันนี้ scatter เข้ามาได้คูณแปดนะครับผม ได้แค่คูณแปด อันนี้ก็มันก็จะหมุนแล้วแต่รอบเหมือนกันว่าเราซื้อได้เท่าไหร่ มันมีโอกาสได้ถึงมากถึง สิบสี่ ครั้งนะครับผม ไอ้แปดครั้งนี้น่าจะต่ำสุดแล้วแหละที่เราได้ อ่ะ มีโอกาสได้เพิ่มนะ เราได้เพิ่มนะ ได้เพิ่มมาอีกสองนะครับผม แหม่ เมื่อกี้ได้ สิบหก ครั้งนะ ก็ยังขาดทุนอยู่เลยนะครับ <laughs> มารอดูครั้งนี้ อ่ะ ครั้งสุดท้าย หมุนไป หมุนไป โอ้ ก็ ดูกันเอาเองนะครับผม ซื้อ free spin คุ้มไหมนะครับผม กับการเล่นเอาเองให้มันเข้า free spin กับการซื้อนะครับ แหม่ อีกครั้งหนึ่งแล้วกันกดไป ได้เท่าไหร่ อ่ะ ได้แปดครั้ง แปดครั้งเป็นมาตรฐานนะครับผม น่าจะต่ำสุดแล้วที่แปดครั้งนะครับผม มา เริ่ม อันนี้เป็นหมุนครั้งที่สามแล้วนะ หมุนครั้งที่สาม อ่ะ ได้เพิ่มมาอีกหนึ่ง หนึ่ง scatter นะครับผม เท่ากับหนึ่ง free spin นะ ตอนแรกพูดไปสองยิงได้แค่หนึ่งนะ มันได้ scatter ละหนึ่ง อันนี้ก็เกมสาวจีนกับผู้บ่าวเสื้อแดงนะครับผม อืม เป็นเกมใหม่ของทางค่ายเลยนะครับผม เกือบเกือบจะใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม เพิ่งเข้ามาไม่ไม่กี่อาทิตย์ก่อนนี่แหละครับ อืม ลองเล่นกันได้ ลองปั่นกันได้นะ ใครจะสนใจจะปั่นธรรมดาหรือว่าแบบอยากจะลอง test ซื้อ free spin แบบเฮียได้หมดเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจที่อยากจะเข้าเล่นเว็บไซต์เดียวกันกับเฮีย อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างแล้วตอนนี้ อ่ะ เฮียมี Facebook Fanpage แล้วก็กลุ่มนะครับผม เอาไว้พูดคุยเกี่ยว อ่า แจกส่งแจกสูตรแจกเคดงเครดิตฟรีกันได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผม หรือว่าอยากจะเข้าเล่นเว็บไซต์เดียวกันกับเฮีย มีลิงก์ด้านล่างเช่นกันครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้ตลอดนะครับกับแฟนเพจของเฮียนะครับ อยู่ทางด้านล่างนะครับผม มา อันนี้เราก็ซื้อไปแล้วนะ เรากดซื้อไปสาม สามรอบหรือสี่รอบ อ่ะ จำไม่ได้แล้วความจำสั้น จากทุน ห้าพันห้าสิบ บาทนะ เราซื้อไป เจ็ดสิบห้า สาม สามหรือสี่ครั้งนี่แหละ แต่ว่าเรายังอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ก็ไม่แย่ ไม่แย่นะครับผมกับ ตัว